สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามเช่นเคยค่ะ ลาบไก่ลาบไก่มื้อนี้ห้อมล้วน ล้วนไก่นะคะ ไก่หนังมันๆนะคะ พี่น้อง ล้วนไก่ไว้ทาลาบนะคะ แล้วพี่สิเฮ็ดลาบไก่เด้อค่ะมื้อนี้สู่กิน ลาบไก่หนังมันๆนะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นสุกจักคราวก่อนเนาะค่ะ อืม แซ่บๆ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวกับลาบไก่มื้อนี้ ลาบไก่แซ่บๆนะคะ ลาบไก่ใส่หนัง ลาบไก่หนังมันๆนะคะ พี่น้อง กินกับข้าวเจ้าได้มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเหนียว บ่ได้หุง โอ้ บ่ได้นึ่งข้าว พอดีพ่อใหญ่เลาหุงข้าวอั่น ข้าวฝรั่งนั่นล่ะ พี่ก็เลยตักเอาของเรามา มามามากินนำกันค่ะ อืม แซ่บๆพี่น้อง ที่สิเปรี้ยวๆนัวๆ อืม ผักพี่ มะเขือ บักสะเดา แลดิกับผักกาด สลัด อืม แซ่บหลายค่ะพี่น้อง เป็นน้ำหิวข้าวบ่ อืม ลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans นี่เด้อค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องลาบไก่แซ่บแซ่บจ้ะ ลาบไก่มันๆค่ะพี่น้องเผ็ดๆเปรี้ยวๆนัวๆใส่ลูกโดดพร้อมนะคะ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องปองปายเข้ามารับชมวิดีโอเด้อจ้ะ คลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่นะคะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อจ้ะ ช่องดังๆปังๆนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ